สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นคิ้วล้อแม่เหล็กนะครับ ใช้สำหรับการตรวจสภาพหรือเอาไว้ประจำกับตรอต่างๆนะครับ ได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็เก็บงานแบบนี้นะครับ ครับ มองไม่เห็นแม่เหล็กด้านในนะครับ นี่ครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ วิธีการเอาออกก็ไม่ยากนะครับ สามารถดึงออกได้แบบนี้เลยนะติดตั้งก็นะรถลูกค้ามาก็ติดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงแม่เหล็กชัดเจนนะครับ นี่ครับติดแบบนี้เลย นะไม่หล่นไม่ร่วง นะครับ แต่ไม่แนะนำให้สำหรับเอาไปใส่ใช้งานนะครับ นะอันนี้เหมาะสำหรับในกรณีใส่ตรวจสภาพเอาไว้บริการลูกค้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นะไม่ต้องไปแปะกาวให้ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องติดกาว ไม่ต้องติดเทปใส ครับ อันนี้ลงทุนทีเดียวจบครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะติดตั้งได้แค่ประมาณห้าตัวนะครับ แม่เหล็กได้ห้าตัว พอตัวด้านหน้าสุดเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เราก็จะติดตั้งในลักษณะประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ทุกคันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวที่ห้าจะอยู่นี่ ตัวที่หกจะอยู่ขอบนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ครับกดแม่เหล็กเข้าไปนะ นี่ครับ เรียบร้อยจะได้ประมาณนี้สำหรับล้อยื่นล้อล้นนะครับ ถ้าพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือได้นะครับช่วยเหลือช่วยเหลือกันไปเนาะแต่ถ้ามันช่วยเหลือไม่ได้ก็อาจจะต้องบอกลูกค้านะครับ ให้ไปปรับแก้โดยการไปเปลี่ยนล้อนะไปสับล้อมาก่อน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ เก็บงานนะมันก็จะยื่นคมแบบนี้นะถ้ามองไกลๆก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เอาละโอเคนะฝากการรีวิวไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ